สวัสดีครับทุกๆคนครับ เจอกันอีกแล้วครับกับเขยร้อยเอ็ด Runner ครับ อี พี นี้ครับ พอดีเขยร้อยเอ็ดได้นะครับ เสื้อวิ่งมาใหม่ครับทุกๆคนครับ ก็เลยอยากจะมา เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมต้องซื้อเสื้อวิ่งใหม่ครับ อี พี นี้ เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับทุกๆคนครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาดูคลิปให้เขยร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้อาจจะ เสียงรบกวนหน่อยเพราะว่าวันนี้ฝนตกครับ พายุเข้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้ากันเลยครับ เสื้อผ้าสำหรับนักวิ่งครับทำไมถึง เขยร้อยเอ็ดถึงสั่งซื้อมาใหม่ครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อเสื้อ ธรรมดาครับ เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อธรรมดา แล้วทีนี้ พอเวลาผมวิ่งไปครับ วิ่งไปนานๆ ผมเป็นคนเหงื่อ ผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะครับทุกๆคน แล้วทีนี้ผมก็เลยจะต้องหาเสื้อวิ่งที่เป็นเสื้อกล้ามครับ เสื้อกล้าม เพราะว่าผมใส่เสื้อแบบนี้ครับ ผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะ ทำให้เสื้อพวกนี้ครับ เขาจะซับเหงื่อครับ ซับเหงื่อแล้วทำให้หนักมากครับทุกๆคน พอเราวิ่งไประยะไกลๆ หรือว่าต้องใช้ความเร็วนะครับ เราจะได้ผมจะเป็นภาระมาก จะเป็นเหมือนแบบว่า เฮ้ย เสื้อทำไมมันหนักจังเลยอะไรประมาณนี้ครับทุกๆคน ทีนี้ผมก็เลย เข้าไปในแอปครับ ทางออนไลน์ครับ สั่งซื้อทางออนไลน์มา ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่า ทางบริษัทหรือว่าทางแบรนด์ของเสื้อผ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ผมก็คือ มานำเสนอ ให้เพื่อนๆนักวิ่งทุกๆคน ได้ทราบได้รู้กันว่าทำไมผมถึง เลือกเสื้อกล้ามมาวิ่งครับ ถ้าเกิดทางแบรนด์อยากสนับสนุนเขยร้อยเอ็ดก็สนับสนุนได้นะครับนี่ครับ เปิดดูกันเลยนะครับทุกคนเนี่ยได้มาเมื่อวานครับ มาดูวันนี้จะเป็นยังไงครับ แกะเลย เนี่ยครับ นี่ครับแอนนันได้มาแล้วครับทุกคนเนี่ย หนึ่งสองสามเอ้ยนี่ครับ สีสันสวยงามมากๆครับ นี่ครับเนี่ยครับ โชว์ให้ทุกๆคนดูครับ เป็นเสื้อกล้ามครับ เป็นเสื้อกล้าม สำหรับใส่วิ่งครับ วันที่เราวิ่งระยะไกลๆนานๆครับ ต้องใช้ความเร็วครับ ได้มาแล้วครับ นี่ครับ หน้าตาครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ราคาหลักร้อยครับ ไม่แพงครับทุกๆคน นะฮะ เนื้อเนื้อผ้าดีครับ เนื้อผ้าดีโอโอเคเลยนะครับ เนื้อผ้าดี แต่เราต้องใส่ไปวิ่งก่อนครับ ใส่ไปวิ่งก่อน จะได้รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันที่ผมใส่วิ่ง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ รอดู รอดู รอชมคลิปครับ ทุกๆคน นะฮะ สีสันสวยงามครับ ถ้าเรา ถ้าเราใส่เสื้อผ้าแบบนี้ครับ ถ้าเราใส่เสื้อผ้าเสื้อกล้ามสำหรับวิ่งครับ จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เบาสบายครับ เบาตัว ไม่ทำให้หนัก ไม่ทำให้เหมือนเป็นภาระครับ เวลาเขยละเอียดวิ่งไปครับ ถ้าใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยครับ เสื้อแขนแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าเสื้อแบบนี้ไม่ดีนะครับ ก็ดีนะครับ แต่ว่าสำหรับผมอ่ะ เป็นคนที่ เหงื่อออกเยอะครับ เหงื่อออกเยอะมาก แล้วทีนี้พอเหงื่อออกเยอะ เหงื่อเขาก็จะมา อยู่กับเสื้อผ้าแล้วทำให้มันหนักครับ เวลาผมวิ่งไปนี่ผมรู้สึกว่าผมหนัก หนักเสื้อผ้าอยากถอดทิ้ง แล้วทีนี้พอได้ใส่พวกเสื้อผ้าแบบเสื้อกล้ามอ่ะติดใจครับ ติดใจก็เลย เนี่ยฮะ ก็เลยสั่งมาครับ ทาง ทาง ทางแบรนด์ครับ ทางแบรนด์อยากสนับสนุนเขยละเอียด อยากเป็นสปอนเซอร์ก็มาได้นะครับ นะฮะ แต่ก่อนอื่นบอกเลยว่าทางแบรนด์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็คือสั่งมาแล้วยังไม่ได้ใส่ยังไม่ทดลองครับ แต่เนื้อผ้าดีมากครับ อันนี้ก็คืออยากมานำเสนอเสนอให้เพื่อนๆดูว่า เวลาเราวิ่งนะครับ บางครั้งเราก็ต้องหาเสื้อผ้าที่ดีที่เหมาะสมสำหรับการวิ่งครับ ทำให้ระบายความร้อน ทำให้ ลดอุณหภูมิในร่างกายครับ หัวใจเราก็จะได้ไม่เต้นแรงไม่เต้นสูงครับ ทำให้เราวิ่ง สบายๆครับ ผ่อนคลายได้ครับ นะฮะ ก็เลยอยากมานำเสนอให้เพื่อนๆนักวิ่งครับ แต่ถ้าเกิดใครมี เสื้อผ้าที่ ดีๆ หรือว่าไม่อยากลงทุน อยากจะวิ่งออกกำลังกายเฉยๆก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่ว่าสำหรับคนที่อยากวิ่ง ระยะยาวนานๆ ทำความเร็วด้วย แล้วก็อยากให้มันระบายอากาศครับ เคยไว้เคยละเอียดก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่า ให้หาเสื้อกล้ามครับนะฮะ ให้หาเสื้อกล้ามใส่ ดู คลิปสั้น หรือว่าคลิปที่เขยละเอียดลงไปแล้วครับ เขยละเอียดจะใส่เสื้อผ้า มันจะมีเสื้อเสื้อกล้าม แบบนี้อยู่ครับ แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ จะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ ทำให้สามารถวิ่งได้สบายครับ วิ่งได้สบาย เมื่อวานเขยละเอียดก็ไปวิ่งลองรันยาวๆมาครับ สิบสี่กิโลครับทุกๆคน แล้วทีนี้ก็คือใส่เสื้อกล้ามครับ ใส่เสื้อกล้าม ก็ทำให้เราสามารถวิ่งได้สบายครับ ไม่เป็นกังวล ไม่เป็นกังวล ไม่หนักตัว ไม่หนักเสื้อผ้าครับ เพราะว่าถ้าคนที่เหงื่อออกเยอะมากๆครับ เราต้องหาเสื้อผ้าแบบประมาณแบบเนี้ยครับ ให้สามารถที่จะวิ่งได้สบายๆ ไม่เป็นกังวล ไม่หนักครับ เพราะว่าถ้าเกิดเหงื่อออกเยอะครับทุกๆคน หนักมาก ทรมานมาก อยากจะถอดทิ้งเลยครับ กิโลที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ย เริ่มหนักแล้วครับ เพราะว่าเหงื่อออกเยอะ อยากจะถอดทิ้งเลย อยากจะถอดไว้เลย แต่ก็ทำไม่ได้ครับ เพราะว่าวิ่งไปเพื่อนที่ว่าเขาวิ่งด้วยกันตามสวนสาธารณะคนเยอะครับ เราจะทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราได้ใส่แบบนี้ครับ ผมว่ารับประกันเลยว่าวิ่งสบายครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า พอใส่แล้วเป็นยังไงครับ สบายจริงไหมครับ สีสันสวยงามครับ สีสันสวยงาม ซื้อมาใส่กับกางเกงด้วยครับ กางเกงของผมสีดำครับ ใส่กับตัวนี้เข้ากันเลยครับทุกๆคน พอดีได้ของมาก็เลยอยากมารีวิว แล้วก็อยากมาพูดให้เพื่อนๆฟังครับ ก่อนที่จะจบคลิปครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน้าใหม่ ทั้งหน้าใหม่ทั้งหน้าเก่าครับ อยากให้ออกมาวิ่งเพื่อสุขภาพด้วยกันครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ก่อนจะจบคลิปครับทุกๆคน เขยร้อยเอ็ด runner ก็อยากจะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งนักวิ่งหน้าใหม่หน้าเก่าครับ ให้ออกมาวิ่งเพื่อสุขภาพด้วยกันครับ วิ่งไปด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันครับ อย่าลืมหันมาดูแลสุขภาพนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีคลิปดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆครับ สำหรับเสื้อวิ่งครับ เสื้อวิ่ง ถ้าเราอยากวิ่งสบายๆ แล้วก็ต้องใส่เสื้อกล้ามแบบนี้ครับ เราใส่แบบนี้ หรือว่าบางคนจะใส่แบบนี้ เสื้อแขน เสื้อแบบนี้ก็ได้ครับ เสื้อแขนยาว เสื้อแบบไหนก็ได้ครับ แต่อยากขอให้เพื่อนๆนะครับ ออกมาวิ่งเพื่อสุขภาพครับ มารักสุขภาพไปด้วยกันครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยละเอียด ทำช่อง ทำคลิปในคลิปต่อๆไป ให้เพื่อนๆดูนะครับ อาจจะเป็นช่องเล็กๆ กำลังสร้าง กำลังเริ่มต้นใหม่ ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับ คลิปต่อไป เดี๋ยวเขยละเอียดจะไปใส่ไปรีวิวให้เพื่อนๆดูครับ ว่าใส่แล้วเป็นยังไงครับ สบายไหม ระบายอากาศได้ดีไหมครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ